สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบพ้อกันอีกแล้วนะคะยามมื้อแลงนะคะมืดๆกับช่องม.แมวChannelนะคะ มื้อนี้มาตำมะม่วงสู่พี่น้องกินค่ะ มะม่วงใส่ปลากรอบค่ะ นัวๆนะคะนี่ ตำมะม่วงค่ะ มะม่วงหนึ่งลูกแล้วก็ปลาประมาณ หลายเติบอยู่พี่น้องเกือบอัน หกสิบบาทถุงนั้นจำได้ว่าซื้อมาแต่โลตัส ใส่ตู้เย็นไว้บ่ทันได้กินเนาะ ปลาซิวน้อยค่ะ ฝาก เอพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่มา ติดตามมอแมวนะคะฝากเอขอขอบคุณหลายๆค่ะ ตอนนี้ได้นึงได้ เอ YouTube เพิ่นอั่นส่งข้อความมาแล้วเนาะเอ คุณทำได้หนึ่งร้อยเอ subscribe แล้ว ก็ดีใจเนาะว่าเจ้าของมีฮอดร้อยเนาะ บ่คิดว่าสิมีอั่นคนติดตามหลายปานนี้ค่ะ คลิปก็บ่ได้ บ่ได้อั่นเลิศหรูดอกค่ะพี่น้องบ่ได้เป็นตาเบิ่งดอก เอาแบบ มีจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นนะคะมีบักม่วงก็ไปตำบักม่วงคือจั่งซี้ล่ะค่ะ ทอด ทอดปลากรอบเนาะเอ๊ยมื้อนี้ปลากรอบบ่ได้ทอดค่ะไอ้ปลาซิวน้อยนี่บ่ได้ทอดนะคะ ถ้าทอดแล้วมันสิเลี่ยนๆน้ำมันเนาะก็เลยคั่วเอาค่ะ อืม ปลาซิวตัวเล็กๆนึงค่ะ แคลเซียมนะคะ แซ่บๆตำไม่เผ็ดค่ะวันนี้แต่มันก็แดงอยู่นิดนึง คิด สิท้องเสียบ่บ่รู้นะคะเพราะว่า บ่กินข้าวแลงค่ะบ่อยากอยากกินส้มแหม พี่น้องอยู่ ทั่วโลกเลยนะคะเอิ้นเบิดค่ะ ทุกช่องเลยค่ะที่กำลังติดตามกันอยู่ตอนนี้นะคะมากินตำบักม่วงนำกันค่ะ ช่องพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ภาคอีสานบ้านเฮานะคะเอื้อยอ้ายนะคะมากินตำบักหุ่งเอ เว้าผิดอีกแล้วค่ะมากินตำ บักม่วงแซ่บๆนำกันค่ะ ถ้าผู้ใด เห็นลิงก์ใน Facebook ของม.แมวแล้วก็ แชร์ให้แหน่เด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กันแหน่ มื้อนี้สิได้ครบรอบสระผมแล้วค่ะ ฉันเป็นคนที่ไม่ชอบสระผม ถ้าผมแห้งๆอ่ะมันน่ามันน่านยาวพี่น้อง ถ้าหัวมีอันมันแหน่สองสามมื้อจั่งสระเทื่อหนึ่งอะได้อยู่ แต่ให้สระซุมื้อผมหนังศีรษะมันแห้งแล้วมันก็จะไม่ค่อยยาวเพราะว่าไอ้หัวมันมันก็ดีอั่นแบบนี้ไอ้ในความคิดของหมอแม่นะคะ หัวมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมันแล้วมันจะทำให้ผมเราน่ะ เหมือนกับว่ามีมันมีอาหารบ่แม่นว่าจะปล่อยให้มันเป็นเชื้อรานะคะ ก็คือแบบว่าเหงื่อมันออกในหัวน่ะค่ะบ่แม่นเอาบ่แม่นว่าปล่อยให้มันจนเหนียวตุ้ยๆอะอันนั้นบ่แม่นมันแล้วค่ะ มันเหนียว อืมแซ่บตำมะม่วงใส่ปลาลงปลาร้านี่แหละ แล้วก็ใส่ปลาซิวคั่วเอานะคะ ไม่ได้ทอด ถ้าทอดแล้วมันจะเลี่ยนเต็มจานแล้วมันมันจะมันเยิ้มเต็มจาน น้ำหวานเลยา Channel มาเด้อมากินตำมะม่วงนำกัน มื้ออื่นนี่หมู่ชวนไปอั่นสระบุรีเนาะ ไปแก่งคอย สิตื่นทันอยู่บ่ยังบ่รู้นะคะ ไปหาหน่อไม้เมื่อกี้นี่ครับ เบิ่งคลิปอั่นบ่าวยงเนาะอาลางสะออนเพิ่นหาเห็ดนะโอ๊ยตาสะออนเพิ่นเนาะค่ะ อยากไปหาเห็ดอยากไปหาหน่อไม้อย่างซั้นนะเคยหาเคยอยู่เคยหาก็อยากหานะคะ ไม่ได้กินยั่วนะคะ อร่อยอยู่ค่ะ แต่ท่าทางดูเหมือนไม่อร่อยที่จริงนะอร่อยอยู่จักสิเฮ็ดหน้าตาจั่งใดเนาะอื้อแซ่บแท้แซ่บแท้จั่งซี้เฮ็ดบ่ได้ค่ะก็นั่งกินจั่งซี้แหละเนาะคุยกับพี่น้องไปพร้อมตำมะม่วง ทุกวันนี้มะม่วงมีหมดไม่แม่ เมื่อก่อนนะต้องรอให้มันฤดูของมันค่อยมีมะม่วงแต่ทุกวันนี้มีหมดค่ะ แต่จะถูกหรือแพงอ่ะก็อีก เรื่องหนึ่งนะคะมะม่วง นี่ทางออกหน้าบ้านนี่ก็มี ต้นหนึ่ง ดกอยู่ แต่มันเป็นของ ของเพื่อนบ้านนะคะ ถ้าเป็นมะม่วงอ้อยอยู่อย่างนั้นไม่กล้าเพราะว่า บ้านหลังนั้นน่ะ เขาวงจรปิดรอบบ้านเลย ไม่กล้าค่ะ แต่เขาก็ไม่ห่วงนะคะเด็กๆขี่รถจักรยาน ผ่านเวลามะม่วงก็เยอะเขาก็ให้เก็บได้นะมะนาวเขาออกหน้าบ้านเต็มเขาก็ให้เก็บอยู่ ถ้าจะเอามะนงมะนาวเนี่ยถ้าเขาอยู่บ้านเขาขอเขาได้เลย อืมอร่อย มื้ออื่นสิไปตลาดสามเลื่อนนะคะ ไปหาแนวมากินก่อน อยากกินแกงอ่อมไก่เนาะ ซื้อไก่บ้านก่อนจัก สี่สิบบาทพ่อ เอาขาหนึ่งกับพ่อพี่น้องเขาสิขายให้อยู่บ่บุ เขาขายเป็นตูนะคะไก่บ้าน ตลาดสามเรือนนะคะ ตำบลสามเรือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนเช้า ของกินบ้านนอกเข้าเนี่ยแบบแม่ค้าอยู่น้ำบ้านนอกนะคะ เพิ่นเก็บผักมาขายนะคะหัวปีจั่งซั้นผักไอ้ขาผักอัน ผักน้ำตรงไร่ทุ่งนาน้ำอัน คืออั่นหม้องเราหากินยากยากน่ะอยู่นั่นมีเบิดค่ะพี่น้องต้องไปแต่เช้าแหน่จักหน่อย ตลาดมีทุกวันอาทิตย์นะคะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ อือเต็มจานกินเบิร์ดผู้เดียวเนาะ ท้องเสียบ่คะกระเทยนอนผู้เดียวดอกเนาะ มีผู้ติดตามหนึ่งร้อยคนขึ้นไปแล้วนะคะ ไอ้ Google เขาก็ส่งข้อความมาให้แล้ว ว่าแสดงความยินดีนะคะกับช่องม.แมวChannel คุณมีผู้ติดตามหนึ่งร้อยคนบวกนะ แล้วในข้อความก็จะมีบอกว่า ให้ทำคลิปไปเรื่อยๆแบบว่า มีคนพร้อมที่จะดูคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ็ดคลิปนะครับพี่น้อง ถ้าจะแชร์ก็แชร์ให้มันถูกกฎระเบียบของ YouTube นะคะ กฎระเบียบของ YouTube มีอยู่ค่ะเข้าไปดูดูใน ไปพิมพ์หาดูค่ะวิธีการแชร์แชร์ยังไงนะคะ ต้องเอาลิงก์วางอย่างเดียวนะคะ รู้สึกว่าจะ มอแมวจะทำผิดไปอยู่อยู่สองสามคลิปหรือเปล่าจำไม่ได้นะหรือว่า ผิดหรือถูกก็ไม่รู้นะ ก็เราเริ่มใหม่อะเนาะพี่น้อง เราไม่รู้ ถ้าเราจะแชร์ลง Facebook อะ ถ้าจะทำให้คลิปมันใหญ่อะเนาะ ก็ต้องเข้าไปที่ Google นะ เอไปคัดลอกลิงก์แล้วก็เข้าไปที่ Google แล้วก็ พิมพ์คำเอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อะแชร์ to Facebook เนาะแล้วก็วางลง มันจะแปลไฟล์ให้มันเป็นวิดีโอใหญ่เลยค่ะ ช่องมอแมวจะมีคนดูน้อยนะคะเพราะว่า เอาลิงก์ไปวางในยูเอใน Facebook เพื่อนใน Facebook ก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าเอาตรงๆเลยไม่ค่อยรับเพื่อน มีคนขอเป็นเพื่อนมาบางทีแล้วเราไม่รู้จักนะบางทีก็ ไอ้พวก ต่างชาติอะเนาะเราคุยไม่รู้เรื่องเพราะเราเคยรับแล้ว Facebook มันมีปัญหาอันเก่านะคะก็เลยไม่รับ ก็ดูอยู่นะ คุณมีเอ ไอเนี่ยคำขอเป็นเพื่อนประมาณสามร้อยคน ไม่ได้หยิ่งนะคะ อืม ขอโทษค่ะ เพื่อนๆคะน้ำตาลไม่ละลายค่ะ เราต้องทำยังไงคะ ละลายมันในปากเลยค่ะ นี่ อย่าแข็งดีนัก เผ็ดอยู่เด้อค่ะ เพื่อนๆอยากกินนะคะพรุ่งนี้ตลาดสามเรือนค่ะ มีแน่นอนค่ะมะม่วง โลละสามสิบบาท โลนึงก็ได้ประมาณสามลูก แต่คงไม่มีใครกินมะม่วงถึงสามลูกหรอกลูกเดียวก็อิ่มนะ ของเปรี้ยวเนาะพี่น้องกินย่างไรแท้ โอ้ยเบิร์ด ขี้มูกไหล ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อค่ะ เผ็ด เกลี้ยงแล้วค่ะตำบักม่วงมอแมวนะคะ ไม่เหลือเลยค่ะ เอาคือตำบักม่วงแสบแท้ละ พี่น้องคะ เอาไว้สำนีก่อนนะคะ ฝากไอ้ กดไลค์กดแชร์เลยนะคะผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากติดตามน้ำแน่เด้อค่ะ ช่องมอแมว Channel นะคะ สวัสดีค่ะ